บ่าวแจ็คอยู่เกาะลอยอีกแล้วนะครับ เกาะลอยศรีราชานะครับท่านผู้ชม มานั่งกินบรรยากาศ มายืนกินบรรยากาศ มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศ มาอัปเดตบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้ก็
สวยสวยสวย
แบตหมดพอดี
ไบค์เกอร์ ตะลอนไปทั่ว
ครับเดี๋ยวตอนนี้บ่าวแจ๊กก็ยังไม่กลับบ้านนะครับบ่าวแจ๊กจะพอดีมันเป็นทางผ่านเนาะ ทางผ่านบ่าวแจ๊กจะพาท่านผู้ชมไปที่เกาะลอยไปดูบรรยากาศเกาะลอยกันนะครับตอนนี้เวลา สี่โมงห้าสิบสี่นาทีนะครับท่านผู้ชม ท่าเรือไปเกาะสีชังอะครับ ตอนแรกบ่าวแจ๊กเกือบขับรถเลยไปแล้วนะ นึกได้ ว่าบรรยากาศช่วงเย็นๆตอนเนี้ยกำลังสวยเลยนะครับที่เกาะสีชัง ท่าเรือเกาะสีชัง เออ
สำหรับทางเข้ามาที่เกาะลอยนะครับ สามารถเข้าได้หลายทางนะครับ มาได้เลยนะครับ ซอยนู่นซอยนี่ซอยนั่นนะครับ เห็นซอยก็ขับเข้ามาขับตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นเกาะลอยเองนะครับ
วงเวียนนี่แหละครับ หอนาฬิกา พาท่านมาเที่ยวเกาะลอยกันนะครับ ไม่ได้เดินขึ้นอีกแล้วนะครับแค่ แค่ขับรถเฉยๆแค่ขับรถเข้าไปเฉยๆ
สำหรับบนวัดนะครับ บ่าวแจ็คบ่ได้ขึ้นเนินท่านผู้ชมก็สามารถดูคลิปเก่าๆของบ่าวแจ็คได้นะครับ
ใครจะไปเกาะสีชังก็มาทางเกาะลอยนี้ได้เลยนะครับ ขับเข้าไปข้างในก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาจอดรถนั่งเล่นตรงสะพานเนี่ย สะพานสุรศักดิ์มนตรี เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปที่ ท่าเรือเพื่อที่จะนั่งเรือไปที่เกาะสีชังกันนะครับ พาไปดูเฉยๆนะครับว่าไปทางไหนนะครับ เราก็อ้อมทางวงเวียนตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขับตรงไปเลยนะครับหนัว <laughs> ง่ายไหมครับ <laughs> ง่ายง่าย เออ ถ้าเทียบเรือนะครับ
ครับตอนที่เบาแจ็คอ่าไปเกาะสีชังนะครับตอนนั้นนะครับเบาแจ็คมาเอารถมาจอดตรงแถวๆเนี่ยบริเวณแถวข้างหน้าเนี่ยครับ ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับไม่ได้เสียค่าจอดเลยนะครับจอดฟรีนะครับท่านผู้ชมค่าเรือผู้โดยสารนะครับอ่าคนละห้าสิบบาทนะครับไปกลับก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ
นู่น อยู่ไปก็ดีอยู่ไปก็ดีอ้าว แบตหมดพอดี
เรือกำลังจะออกแล้วนะเรือกำลังจะออกแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับอ่าก็มีนักท่องเที่ยวนั่งกันอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
เรือออกพอดีเลยเห็นไหม
โอเคโอเคแบตยังเหลืออีกนิดนึงแบตยังเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวจะเก็บภาพตอนเรือออกให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะครับ สำหรับเรือนะครับออกจากเกาะลอยเนาะไปถึงเกาะสีชังนี้ก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับ เกาะสีชังนะครับเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับน่าเที่ยวมากๆนะครับไปแล้วนะครับอย่าลืมเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับขับเที่ยวรอบเกาะนะครับที่เที่ยวที่นั่นนะสวยงามมีเยอะมากๆเลยนะครับ อยากกินไอติมอยากกินไอติมเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเจ๊จะไปซื้อไอติมกินนะครับท่านผู้ชมเห็นไอติมขายอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวจะไปซื้อกินนะครับถ้วยละสามบาทถ้วยละยี่สิบบาทเองนะครับ
ไอติมไอติม ปะไปนั่งเล่นตรงสะพานเกาะลอยดีกว่าเนาะตรงนี้มันก็เป็นอาท่าเรือ ไปเกาะสีชัง บ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมไปนั่งเล่นก่อนเนาะก่อนที่บ่าวแจ็คจะกลับบ้านเนาะ นี่เรือนี่ก็อ่ารถเรือมันหมด ไปที่เกาะสีชังก็ประมาณหกโมงเย็นนะครับแล้วก็ค่าตั๋วนะครับค่าตั๋วไป เกาะสีชังนี่ก็คิดหัวละห้าสิบบาทนะครับ อืม ห้าสิบบาท โอเค ไปนั่ง เล่นดีกว่า ก่อนจะกลับบ้าน ตอนนี้ห้าโมงสิบเจ็ดนาที บรรยากาศกำลังจะสวยกำลังจะงามนะครับ ตรงนี้ก็เขาก็ตกแต่งปรับปรุงใหม่อันนี้จะทำเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับสาธุ พระนะครับ อืมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปรับปรุงเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะสวยนะครับตอนนี้มันไม่สวยก็ไม่เป็นไรเนาะ ของอะไรก่อนมันจะสวยนะมันก็ต้องปรับปรุงก่อน ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ จอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อน ถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน มาแล้วก็ต้องถ่ายรูปก่อน <laughs> ฮู้ เดี๋ยวยังไม่ไปไหน หิวน้ำหิวน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้ก็แดดห้าโมงกว่าก็จะหกโมงเนาะแดดก็ยังมีอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคของบ่าวแจ็คนะครับ ตอนนี้ก็มาสอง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 คน คนดำกับคนดำ <laughs> Cb500x นะครับ
ครับช่วงนี้บ่าวแจ็คก็จะใช้เวลาอยู่แถวๆนี่แหละครับตรงสะพานลอยนี่แหละครับสะพานมาเกาะลอยนี่แหละครับท่านผู้ชมเพราะว่าจุดแถวๆเนี่ยที่บ่าวแจ็คมาบ่อยเนาะแล้วก็บรรยากาศช่วงเวลาตอนเนี้ยมันกำลังจะสวยงามครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะครับท่านผู้ชมก็นั่งเล่นกินบรรยากาศอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะครับ
บรรยากาศท่านผู้ชมดูข้างหลังดีมีเรือพายด้วยนี่ดูเหมาะขนาดดูท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห สุดยอดขนาดเลยครับ นี่แหละมานั่งคอยมาคอยเนาะมาคอยเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
คันเดียวลุยเดี่ยวเที่ยวคนเดียว
ถามว่าคนเดียวลุยเดี่ยวเที่ยวคนเดียวเหงาก็อ่าเบาแจ็คนะชินแล้วนะครับเบาแจ็คเคยมาตอนช่วงแรกๆนะที่เคยออกทำคลิปคลิปนะครับก็จะมีความรู้สึกว่าเหงาเหงาเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ออกมาทำคลิปบ่อยแล้วนะครับก็บ่เหงานะครับชินและมีความสุขแล้วนะครับท่านผู้ชมมีความสุขอ่า สบายสบายครับถามว่าอีแม่ทำไมไม่มาด้วยอ๋อเวลาเบาแจ็คทำคลิปนะครับอ่าก็จะส่วนมากจะมาคนเดียวนะครับเวลาทำคลิปนี้นี่แบบอยากจะให้อีแม่มา ลำบากด้วยอะครับสำหรับเรื่องเที่ยวของอีแม่นะครับอ่าสมัยก่อนนะครับเบาแจ็คพาอีแม่ไปเที่ยวทั่วแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเห็นแต่เบาแจ็คออกคนเดียวออกคนเดียวไม่เห็นพาอีแม่ไปเที่ยวเลยเบาแจ็คเคยพาอีแม่ไปทั่วแล้วครับ ยังไงยังไงแล้วนะครับบ่าวแจ็คก็ฝากช่องด้วยนะครับสำหรับเพื่อนใหม่สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนช่องบ่าวด้วยนะครับไบค์เกอร์ตลอดไปทั่วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ